โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น 1-4 แบบสายฟรีอยู่แรงแดงไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ ผมก็จะไม่ใช้ skin ปืนสักอันเลยเดี๋ยวผมพาไปดู skin ปืนนะ ผมก็ถอดออกหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะใช้แค่ skill ตัวละครนะ skin ปืนผมจะไม่ใช้เลย ถ้าคลิปนี้ถึง 2,000 ไลค์เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไม่ใช้ skill ตัวละครแล้วก็จะไม่ใช้ skin ปืนด้วย skill ตัวละครที่ผมมาเล่นวันนี้นะ ผมจะใช้เป็นเอลล็อก เคโรลีน เคลลี่ แล้วก็ฮายาโตะ ก็ประมาณนี้ ผมก็จะพานกไปด้วยนะ เดี๋ยวมันโดดช้าเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไปเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมอัดคลิปไหมเนี่ย เดี๋ยวลืมนะ เฮ้ย โอเค อัดอยู่ ผมก็จะโดดไปหอนาฬิกาเลยดีกว่า โอ้โห โคตรเยอะ ไหวเปล่าวะ ชิบหายแล้ว เขาโดดไหนวะ ไม่มีปืนปะเนี่ย เฮ้ย บนหลังคาผมเลย สวย ผมได้ปืนนะ สวย ได้ปืนชาร์จด้วยเอ้ย เอาผมนี่หว่าเอ้ย ดาว ไม่ดาวอ่ะเฮ้ย ดาวหนึ่ง สวย ไม่มียาว่ะ ต้องรีบซ้ำแล้วแหละ น่าจะมียาแหละ ในกาล่า สวย มียาด้วย พันยารอดีกว่า เขานัวกันอยู่อ่ะ ด้านล่างนี่ผมต้องไปแจมแล้วแหละ ไหนวะ อุ้ย บนก็มีนี่หว่า ไม่โดนเลย โดดดีกว่า เฮ้ย ล่างนี้ หัว ดาวหนึ่งนะ ซ้ำเลยดีกว่า เฮ้ย ซ้ายมา เฮ้ย อันนี้ตายเลยว่ะ คนละตี้กันแล้วเปล่าวะ เออ มันคนละตี้กัน บนก็มี เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ไอ้สายหัวแตก คิดว่าผมจะตายแล้วช็อตนี้ แม่งเอ๋ย ห้าวจัดเลยผม น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเงียบจัง เฮ้ย ด้านล่างมีนะ วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ โอ้โห ไม่ขึ้นหัวเลยว่ะ เหลืองอ่อย เอ้ย ดาวหนึ่ง รีบซ้ำเลย ด้านล่างหรือเปล่าได้ยินเสียง อุ้ย บนก็มีนี่หว่า ไหนตรงไหนวะ ไม่ใช่บนละ น่าอยู่ล่างนะ ไปเลยดีกว่า เอ้ย หน้าผมมีตัวหนึ่ง แดงเถือก ซ้ำเลยดีกว่า ผมไม่มีไอวอลเลยว่ะ ไม่กล้าดันน่ะ เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ มา หน้าผมเลย ตัวหนึ่ง อุ้ย โห ไม่ขึ้นหัวเลยว่ะ จะตายป่ะวะ สวย เฮ้ย ผมไปชาร์จเลยดีกว่า เขาน่าจะเจ็บหนัก สาหัสเลยแหละ ไหนวะ เฮ้ย หน้าผมเลย ไอ้ดาว เพื่อนเขาอยู่ไหนวะ ซ้ำเลยดีกว่า อุ้ย เอ้า กดไม่ติด เฮ้ย โดนหัวแล้วนะ ไม่ตายว่ะ ผมไม่มียาละ รีบซ้ำไปหายาก่อนดีกว่า ไม่มียาเลยอ่ะ วัดไปผมก็น่าจะตายเฮ้ยได้ยาพอดีเลยว่ะสาย น่าจะไหวนะน่าจะไหวนะพันยาก่อนใจเย็นนะหนุ่ม ไปละ เขาอยู่หลังรถหรือเปล่าเฮ้ยมีที่อื่นมาด้วย เฮ้ยโดนหัวนะโดนหัวนะน่าจะเจ็บนะวิ่งช้าเลยดีกว่า ได้ยินเสียงด้านบนก็มา เฮ้ยดาวสาย ซ้ำเลยดีกว่า หายาก่อนตอนนี้ไม่มียาเลยอะ เหลือตัวเดียวแล้วแหละที่นี้ผมได้ยินเสียงอยู่ด้านบนนะเมื่อกี้อะ แอป เอ้ยสวยมีไอวอลว่ะ แจ่มเลยแจ่มเลย เฮ้ยได้ยินเสียงละอยู่บนหัวผมเลย เอ้าไม่มีเอ้าอยู่ล่างนี่หว่า กดไอล็อก ไปชาร์จเลยดีกว่าเฮ้ยเอ้า กดผิดคิดว่ากดปืนสวยหัวแตก น่าจะหมดแล้วแหละ ก็ฟาร์มชิลเลย เดี๋ยวผมจะไปแลกของที่โพแล้วกันนะ
ใครที่กำลังมองหา ID เกม Free Fire ราคาถูกๆไม่แพงนะครับผมพี่ก็แนะนำเพจนี้เลยนะครับผมเป็นเพจของพี่เจมส์ลาฟ้านะผมลงอ่างขาย ID นะครับผมมี ID ลงตลอดนะครับผม ID แต่ละ ID นี่คือเท่มากๆเลยนะครับผมนี่ครับราคาถูกๆไม่แพงเลยนะครับผมเพจจริงมีผู้ติดตาม 2,543 คนเลยนะครับผม ID แต่ละ ID นี่คือโคตรคุ้มเลยนะครับผมราคาถูกปลอดภัยแน่นอนนะครับผมรับซื้อ ID ราคาร้อยนะครับผมสำหรับเพจของพี่เจมส์ลาฟ้านะแล้วก็มีบริการให้เช่าปักธงด้วยนะครับ150 บาทนะครับผม add ไลน์ไปเลยนะครับผมใครที่สนใจนะเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับเพจของลงอ่างขาย ID นะครับผมของพี่เจมส์ลาฟ้านะครับ
ไปแลก ice wall ก่อนดีกว่าผมไม่มี ice wall เล่น อุ้ยด้านหน้าผมมีตัวนี่หว่าโอ้โหเต็มตี้เลยว่ะผมต้องถอยก่อนนะไม่น่าไหวว่ะ อุ้ยเกือบตาย ชิบหายละ ไปละจ้าไม่อยู่ละ ต้องหาเหลี่ยมเล่นก่อนนะ ไอ้อยู่ตรงนี้น่าได้อยู่มั้งพันยารอ เดี๋ยวก็มาแหละ เขาสี่ตัวเลยว่ะอุ้ยหน้าผมนี่ว่ะวิ่งมาแบบนี้หัวหลุดไปดิอุ้ยไม่โดนหัวเลยอุ้ยโดนเม็ดนึง แล้วไอ้นี่หัวหลุด รีบซ้ำดีกว่าแล้วก็หามุมอื่นเล่นนะ ยืนอยู่ตรงนี้ผมน่าจะโดนโถมแน่เลยอ่ะเพราะผมเปิดจุดไปแล้วไงไม่ได้มีเก็บเสียงด้วย อ่ะ เดี๋ยวเขาก็น่าจะโถมมาแหละรอตรงนี้แหละ อุ้ยหน้าผมเลยนี่หว่า ยืนแบบนี้ก็หัวหลุดไปแดงแจ๋ ซ้ำดีกว่าเฮ้ยเกือบตาย ผมเนี่ยเกือบตายเฮ้ยหลังมา ชิบหายแล้วไอวอลไม่ติด ไอวอล เฮ้ยลูกซองเลยว่ะไปละ ต้องหาเหลี่ยมเล่นนะ พันยาก่อนดีกว่าตอนนี้ไม่มียา <laughs> ชิบหายแล้ว มีซองเลยว่ะ เอาวิ่งมาแบบนี้หัวหลุดไปดิอุ้ยโดนหัว ไม่ดาวว่ะ เฮ้ยหลังก็มาละ 2-1อ่ะตอนนี้ 2-1 ละ เขาขังไอ้วอลตัวเองเขาพันยาทันแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวเจอผมแน่ที่เนี้ยปล่อยไว้ก่อนนะ เออ ไม่มีไอวอลด้วยไงไม่กล้าห้าวเท่าไหร่อุ้ย หน้าผมเลย เชี่ยเอ้ยจะตายปะวะ ไปแล้วจ้าไม่อยู่ละ ตามของในศพดีกว่าเขาไม่น่าตามมาว่ะ มีไอวอลปะเนี่ย ถ้าไม่มีไอวอลนี่ผมซวยเลยนะ อุ้ยมันมาแล้วมันเห็นผมละ ตั้งไอวอลไปก่อนนะ ถอยดีกว่า เดี๋ยวผม ไปเข้าวงก่อนดีกว่า เอ๊ะมันอยู่ด้านหน้านี่หว่าไม่ได้ผมจะไม่ปล่อยตี้เนี่ย ผมจะเก็บหมดตี้เลย เดี๋ยวผมดักตรงนี้เลยเอ้ยมันอยู่ขวานี่หว่า มันน่าจะวิ่งขวาไปนะ เดี๋ยวผมรอตรงนี้ดีกว่า เห็นละ เอ้ยมันวิ่งละ หัวแตกไปดิ ดาวหนึ่ง เรียบร้อยหมดตี้ ไปละ เข้าวงไม่ต้องฟาร์มละ ชิบหายแล้วกระสุนไม่มีด้วย ไอวอลก็5 เม็ดไม่รู้ว่าจะไหวปะวะ14 คนเนี่ย แถวนี้มีตัวไหมครับ หาคนไม่เจอเลยเนี่ย เว้ยหน้าผมมี โอ้โหไม่ขึ้นหัวสักเม็ดเลยว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอกระสุนจะหมดละ เดี๋ยวไม่มีอะไรยิง เอ้ยหลังผมมี แหมเปิดมาแบบนี้ก็เปิดมาดิ กระโดดยิงดีกว่า สวยติดหัว พันยา ยาก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะไปซ้ำไอ้ตอนนั้นน่ะที่ผมยิงล้มอ่ะ ไปเก็บกระสุนนะ ไม่รู้ว่าจะมีกระสุนหรือเปล่า ไปชาร์จเลยดีกว่า หากระสุนเล่นอุ้ยมันมีเพื่อนมาว่ะ ชิบหายแล้วมันเปิดโคโน่ด้วย ไอ้ตัวหลังมาโอ้โหไม่โดนหัวเลย ผมต้องถอยแล้วแหละอุ้ยขวามีปืนอะไรวะสไนแน่เลยว่ะ โดนไป100 กว่าเลยอุ้ยสกายเริ่มมา ต้องไปแล้วว่าไอ้วอลเหลือลูกเดียวละ ชิบหายแล้วไปละไม่อยู่ละ อย่ายิงนะครับ ขอร้องนะโอ้ยโดนกระทะ ไม่ทันแล้วโอ้ยสกายเริ่มมา โอ้ยกระทะไปกระทะไป เฮ้ยไม่โดน ยิงไม่โดนว่ะเดี๋ยวผมลงเล่นที่ airdrop ก่อนนะเฮ้ยมันไหวปะวะตานี้คนดู มันไม่น่าไหวมันโดนโอ้โหหลายทางเกินอ่ะ แล้วก็วงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอากอซ่าดีกว่า มันอยู่ตรงไหนวะ ยิงได้ปะ ไม่ยิงได้อยู่นะพันยาก่อน ดาวหนึ่งนะ โอ้ยผมไม่น่าวัดเลยว่ะ เสียยาฟรีเลย เสียไอวอลด้วย เฮ้ยขวามาโอ้โหไม่น่าไหวละ ซ้ายขวาเลยว่ะโดนคลิปนี้โอ้ไม่น่าไหวว่ะคนดู ขอโทษแล้วกันนะ ยาก็ไม่มีแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมเอาสุดแน่แค่นั้นแหละคลิปหน้าผมเอาสุดนะ คลิปนี้ไม่ไหวว่ะ เนี่ยโดนรุมซ้ายขวาแล้วก็ไม่มียาวงก็เล่นยากน่าจะตายแล้วว่ะมันอ้อมมาแล้ว เตรียมตัวตาย ไม่โดนหัวเอ้ยสกายเรียกมา โอ้ไม่ไหว ขอโทษนะครับคนดูผมไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอาสุดนะครับ ได้กี่คิววะ บวกเท่าไหร่บวก68อุ้ย damage 6,000 กว่าเลยนะถือว่าเยอะอยู่นะ